นานๆได้เห็นที เบลล่าราณี นุ่งบิกินี่ตัวจิ๋ว อวดหุ่นเป๊ะ ถือเป็นนางเอกสาวที่หลายคนคุ้นตากับลุคหวานๆสำหรับนางเอกสาวเบลล่าราณี ล่าสุดเมื่อวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาวเบลล่าก็ทำเอาอินสตาแกรมแทบแตก หลังออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง จากทริปเที่ยวยุโรปซึ่งแค่รูปแรกก็เซ็กซี่เต็มพิกัด เพราะสลัดลุคหวานสวมชุดว่ายน้ำบิกินี่สีขาว อวดหุ่นสุดเป๊ะ เอวบางเฉียบผิวขาวเนียนสว่างใส มาแค่ช็อตเดียวแต่ฮอตจนไฟลุกเลยทีเดียวค่ะ ขนาดพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวยังแซวว่า โตแล้วเนาะ นอกจากนี้ยังมีคอมเมนต์จากเพื่อนๆดาราคนดัง และแฟนคลับไม่ว่าจะเป็น กรี๊ดแม่มีหน้าเปิดแอร์เท่าไหร่ก็ไม่เย็น เบลล่าฮอตเกินอ่ะ กรี๊ดพี่เบล แซ่บสุดๆ และคอมเมนต์อีกมากมายค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามและรับชม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ